อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการใครไม่รู้ทำข้าวให้กินนะครับรายการที่เราจะเอาอุปกรณ์ทำอาหารเนี่ยไปให้คนที่เขาทำอาหารเป็นเพราะว่ากูเนี่ยทำไม่เป็นนะโอเคเอา EP นี้นะครับเราจะทำเมนูที่ชื่อว่าสุกี้นะครับสุกี้เนี่ยความแตกต่างของมันคือมันแยกไป2สายใหญ่ๆครับนั่นคือสุกี้น้ำหรือสุกี้แห้งโอ้โหถ้าดอกนี้ปุ๊บทีนึงแม่งไปกันคนละทางกันนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พลิกๆเลยเนี่ยก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะครับน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยกูเพิ่งรู้ว่ามันจะมีอะไรหลากหลายรสชาติขนาดนั้นนะอันนี้นี่น้ำจิ้มสุกี้สำหรับหมูกระทะนะก็ไม่รู้ว่าเอามาทำเป็นเมนูสุกี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่ามันต้องเอาไปจิ้มหมูกระทะอย่างเดียวกูก็ไม่รู้ต่อมาครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งนะกูก็ไม่รู้ว่ากวางตุ้งกับมณฑลอื่นมันต่างกันยังไงนะต่อมาครับน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง อันนี้เริ่มไปบนดอยแล้วโอ้โหรสชาติมันจะต่างกันสักแค่ไหนนะครับส่วนสุดท้ายครับนี่น้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมนะก็โอ้และอันนี้เป็นดั้งเดิมแล้วเราคิดสูตรกันมาใหม่ๆทำไมนะอะไรเงี้ยถ้าใช้สุกี้ดั้งเดิมเนี่ยรสชาติมันจะต่างกันไปหรือยังไงมันจะเป็นยังไงก็มีทั้งหมด4น้ำจิ้มสุกี้นะครับก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาจะมาทำให้เราเนี่ยเขาจะเลือกน้ำจิ้มสุกี้สูตรไหนนะแล้วก็ปกติเขาใช้แบบไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่วันเนี้ยกูเลือกมาแต่ยี่ห้อพันท้ายนะก็ถ้ายังไม่มาสปอนกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมีอยู่ยี่ห้อเดียวเนี่ยไอ้พวกตัวเนื้อเนี่ยก็จะมีเนื้อหมูครับแล้วก็มีเนื้อไก่แล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกนะก็ safe ไปแล้วก็พวกผักเนี่ยกูเอาจริงกูจำชื่อผักไม่ได้ด้วยซ้ำนะมีผักมากมายนะครับก็ดู footage เอาแล้วกันใครดูออกก็บอกแล้วกันว่ามันคือผักอะไรนะสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของวุ้นเส้นแต่ว่าวันนี้เราเอาวุ้นเส้นมาแบบเป็นเขาเรียกวุ้นเส้นสดก็คือไม่ได้ไปผ่านการทอดมาก็ใช้ทำง่ายเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะมาทำสุกี้ให้เรากินนะครับและตอนนี้กูก็อยู่ในประเทศเตาอบนะมณฑลเตาอบ คนมาจาก MRT เต็มเลยเรานี่แหละคือเหยื่อของเรานะครับ คุณลุงครับขอโทษครับคุณลุงทำสุกี้เป็นไหมครับแบบสัมภาษณ์นิดนึงไม่เป็นนะโอเคขอบมากครับขอโทษนะครับคุณพี่คุณพี่ทำสุกี้เป็นไหมครับหนึ่ง
เป็น
เป็นเหรอถ้าเกิดแบบผมจะขอรบกวนเวลาพี่สักครู่ทำสุกี้ผมกินได้ไหม20 นาทีเสร็จ
ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าลูกชาย
เหรอ อ๋อ
รออยู่ในรถ
เหรอโอเคขอบมากนะครับขอโทษครับทำสุกี้เป็นไหม
ทำเป็น
จริงเหรออุ้ยสะดวกสักแบบว่า20 นาทีอะไรอย่างงี้ไหมอะ
อ๋อพอดีหนูมีไปทำงาน
หรอโอเคขอบมากนะโอ้เสียดายจังขอบครับ อุตส่าห์เจอเขาไม่ว่างนี่พี่คนนี้หรือเปล่าใส่เอี้ยมมาน่าจะทำข้าวเป็นนะขอโทษนะครับคุณพี่ทำสุกี้เป็นไหมครับเป็นแบบสุกี้น้ำสุกี้แห้งอะไรอย่างเงี้ย
พี่นะพี่แห้งก็พอเป็น
จริงเหรอโอ้ยถ้าสะดวกสักแบบ20
หรือเปล่า
นาทีมาทำสุกี้ผมกินได้ไหม
เอ๊ะ
สุกี้เนี่ยผมเอาเครื่องมาทำตรงเนี้ยสะดวกไหม
อ่าก็ได้
จริงเหรอ
โอเคโอเคเอาฝาก
โอเคขอบมากนะครับโหได้แล้วขอบคุณมากครับพี่งั้นเดี๋ยวเราไปทำสุกี้แล้วก็คุยกันไปอยู่ตรงนี้ครับโอเคอ้าวได้พี่คนนี้มาครับพี่ชื่ออะไรครับ
ตุนครับผม
ผมจะถามพี่ตุลก่อนว่าพี่จะทำเป็นแห้งหรือเป็นน้ำสุกี้เป็นแห้งนะว้าวเพราะอะไรพี่ถึงเลือกทำเป็นแห้งครับ
เป็นแห้งแล้วกัน ปกติมันง่ายกว่าเพราะว่าน้ำมันบางทีเราคุมไม่ค่อยได้
ถ้าเกิดพี่ไปที่ร้านล่ะจะสั่งเป็นแห้งหรือน้ำ
ปกติแห้งเอ้ยแห้งใช่สั่งเป็นแห้ง
ชอบกินแห้งอยู่แล้วผมชอบกินแห้งเหมือนกันรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นกว่า
ต้อง ใช่แล้วมันสะดวกด้วยบางทีแบบสุกี้น้ำบางทีร้อนๆตอนนี้เที่ยงไม่ไหว
นะ อ๋อจริงแต่ถ้าแห้งมันยังได้เนอะ
ซดไป ใช่ถ้าแห้งยังพอได้อยู่
โอเคอ้าวมาเลือกสูตรของน้ำจิ้มก่อนดีกว่าคือผมมีมาไม่รู้มันอะไรบ้างนี่มันเป็นสูตรพริกกะเหรี่ยงสูตรกวางตุ้ง
อ่า นี่กวางตุ้ง
สูตรหมูกระทะ
กระทะร้อนอ่ะ
แล้วก็สูตรน้ำจิ้มดั้งเดิม
นี่น้ำจิ้มสุกี้ เอาว่านี้ดีกว่า
พี่เคยใช้อะไรมามั่งในนี้
กวางตุ้งนี่อันนี้ปกติตัวนี้อยู่
ใช้อันนี้เสมอ
<laughs> ตัวนี้อยู่เลย
ตัวอื่นนี่เคยใช้มาทำสุกี้ไหม
ยังไม่เคยเห็นเลยนะหมายถึงว่าไอ้กระทะร้อนอย่างนี้มันก็ไม่เคยไม่เห็น
เนาะ
เพราะปกติก็ซื้ออันนี้อย่างเดียวเลย
นะเพราะอันนี้ก็คือมันเหมาะกับสุกี้ที่สุดแล้ว
ใช่อร่อยจบในตัว
โอเคงั้นมาลองกันดีกว่าแล้วก็มีผักครับพี่จะใส่ผักอะไรบ้าง
กวางตุ้งแน่นอนอยู่แล้วครับผมกวางตุ้งเนอะแล้วก็ผักอันนี้ผักกาด
กวางตุ้ง กวางตุ้งกับผักกาด
ใช่ส่วนมากแค่สองอย่างก็อยู่แล้วจริงๆผักชีนิดเล็กน้อยก็ได้
นะฮะ โอเค ผักชีเล็กน้อยนี่โหตัวจริงนะตัวจริงส่วนเนื้อเนี่ยผมมีหมูมีไก่มีกุ้งมี
ใช่ครับ ปลาหมึกโอ้โหผมว่าผมเอาหมูอย่างเดียวดีกว่า
ปลาหมึกครับ หมูอย่างเดียวนะ
เอาเป็นหมูสับเนอะโอเคเอ้ยอ๋อเอาเป็นหมูเอาหมูชิ้นได้หั่นได้อยู่มีหั่นเนอะ
ได้ อันนี้หมูชิ้นหมูชิ้น อยากใส่ทะเลลงไปสักหน่อยไหม
นิดนึงแล้วกันนะแต่กุ้งไม่ถนัดแกะตอนนี้ใช่ปลาหมึกยังพอได้อยู่อ่ะเดี๋ยวหั่น
โอเคงั้น ปลาหมึกที่เห็นพวกนี้ไม่ใช่อะไรผมเอาไปเล่นเบเบดอยู่นี่
วันนี้เขามีแข่งกัน
จริงเหรออ๋อว้าว
ใช่ครับที่เซ็นทรัลเพิ่งไปแข่งมา
จริงเหรอเอาพี่เล่นเหรอเฮ้ยพวกเดียวกันเบเบดเอ็กเนี่ยโอ้โหโคตรมันนะ
<laughs> ใช่ครับ มันมากใช่
มันแบบมันเปลี่ยนหัวเปลี่ยนกลางเปลี่ยนท้ายได้
ใช่ ตีกันแบบปกปักปกปักชอบ
แล้วพี่ไปแข่งมาแล้ว
ใช่
ก็แปลว่าแพ้
แน่นอน ใช่ครับ
ขั้นตอนแรกในการทำสุกี้ต้องทำอะไรก่อนครับ
เราหั่นผักกันก่อนดีกว่า
หั่นผัก
ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ ก็เลย
มีดไม่ได้เอามีดมา
เอาแล้วมีกรรไกรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยืมได้
<laughs> สดๆเลย
นี่มาขอยืมมีดจากเขียงครับขอบคุณมากนะครับคุณพี่จะเอาไปหั่นเนื้อหั่นผักครับผมอยู่นี้นี่เองนี่โอ้โห เขียงแบบดั้งเดิมนะเขียงไม้นี่ได้มาแล้ว
โอ้โห
อะไรอยากได้เราก็ต้องได้
เร็วเกิน
<laughs> ยังไงก่อนดีผัก
กวางตุ้งก่อนเลย
นี่กวางตุ้ง
ใช้สักหนึ่งกำมือพอเนอะ
ทำไมพี่ถึงเลือก3ผักนี้ครับ
มันเป็น standard อยู่แล้วของสุกี้อะเนอะสุกี้ก็ต้องกวางตุ้งอะ
อ๋อสุกี้มันใส่มาอยู่แล้ว
ใช่ผักกวางตุ้งแล้วก็
เพราะว่าอันนี้มันก็สูตรกวางตุ้งด้วย
ใช่เนี่ยแค่ดูข้างหน้าเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามีผักกาดมีกวางตุ้งมันเป็นผัก standard อยู่แล้วของสุกี้เนอะ
นะ แปลว่าสุกี้นี่มันเป็นเมนูจีนเหรอ
ว่าไงดีอะถ้าตามจริงมันก็น่าใช่แหละมันก็พื้นเพมันคือการต้มมันก็เหมือนสุกี้ยากี้อะไรเงี้ยรู้สึกมันก็เป็นวัฒนธรรมที่แบบอยู่กับเอเชียเรามาสักพัก
แต่สุกี้ยากี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยแต่ของจีนก็มีแบบพวกแบบไหตี้เหล่าอย่างเงี้ยนะใช่ไหมต้มๆมาใช่เราก็มีอยู่แล้ว
แล้วเหมือนสุกี้มันก็เหมือนเป็นเมนูคนไทยที่ develop มาให้มันแบบง่ายลงอะไรอย่างงี้
ใช่เราให้มันให้ง่ายลงใช่เราก็กิน
ให้แบบทำจานเดียวได้นะ
ถูกต้องอ่ะกำมือเดียวแต่เยอะมากชอบกินผักเยอะไหม
ผมชอบครับผมชอบกินผักปกติพี่ชอบกินผักไหม
โอเค ผมมาได้ตอนเด็กอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่คุณแม่ผมเนี่ยเขาพยายามให้ผมกินนั่นแหละทำข้าวผัดแบบหั่นแบบเล็กมากอะจนไม่เห็นผักสุดท้ายก็กินเรื่อยๆจนแม่เริ่มขยายชิ้นเรื่อยๆจนมากินได้
อ๋อ อ๋อ <laughs> แปลว่าเด็กๆจะกินหรือไม่กินผักมันอยู่ที่หน้าตาของผักเหรอ
ด้วยแหละบางคนเขาก็ไม่ชอบกินก็ว่าอันเนี้ยถ้าสมมติเราเห็นผักเนี้ยบางคนแบบไม่ชอบกินนะไม่ชอบ
แต่ถ้าเราเนียนๆหายไปทั้งนั้นที่กินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ตัว
ใช่แต่แม่ผมก็เริ่มแบบว่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ไม้แข็งนิดหน่อย
เหมือนแม่ผมเลยคือตอนเด็กเนี่ย ผมไม่กินมะเขือเทศ
อ๋อ
แม่ก็แบบว่าถ้าไม่กินไม่ให้ออกจากบ้านอะไรเงี้ย
มันต้องมีกฎกติกากันนิดนึง
ผมกินแล้ว <laughs> มันเปรี้ยวอ่ะ
เออมัน
แล้วพี่เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คงกรุงเทพครับ
กรุงเทพเนาะ
กรุงเทพแต่กำเนิดเลยใช่
อยู่แถวไหนครับ
ถ้าตอนนี้พักกับแฟนอยู่ที่บางจากทำงานอยู่แถวศรีนครินทร์
อ้าวทำงานแถวศรีนครินทร์แล้ววันนี้มาทำอะไร
อ๋อมาช่วยแฟนขายเทียนพอดีแฟนเขาเป็นแบบขายเปิดเทียนขายเทียนโดยตรงเลย
อ๋อ เป็นเทียนหอมอะไรอย่างงี้
เทียนหอมใช่ครับชื่อร้าน Bonnie Candle
นี่มี IG ไหม
มีครับ IG ก็search ได้เลย Bonnie Candle
แล้วโตพี่เองทำงานอะไรครับ
ผมเป็น marketing ครับผม
ว้าว marketing ก็ต้องรู้จักบ้านกูเองอยู่แล้ว
ขายและ marketing แน่นอน <laughs> แต่คือ marketing อันนี้ผมเป็นขายของเล่น
อ๋อเหรอขายอะไรครับ
ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายครับจาก Dream Toy
Dream Toy
Dream Toy เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของเล่นจากทางบันได ถ้าหลักๆก็เลยพวกกันพา
พวกกันดั้มเอามาประกอบอะไรอย่างงี้
กันดั้มใช่ แล้วก็ล่าสุดร้านเราเพิ่งเปิดใหม่ครับ
ว้าว
เป็นทามาชิสปอตอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่งหลังกันดั้มเบส
โอ้ คือเป็นร้านของบริษัทพี่
คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของเขาเนอะเราก็รับเขามาอีกทีนึงใช่แต่เราก็คือถ้าใครเคยดูช่องเก้าการ์ตูนสมัยก่อนแบบเข็มขัดไรเดอร์เงี้ยจะจำหน่ายโดย
อ๋อโอเค
Dream Toy นี่แหละที่นานี่แหละที่นี่แหละ
อ้าวเคยได้ยิน โอเค บริษัทเขาใหญ่ไหมครับ
เราก็ถือว่าเราก็เป็นเจ้าใหญ่ของไทยเนอะอยู่ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเลย
แปลว่าธุรกิจของเล่นนี่มันแบบมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นใช่ บางคนก็คิดว่าไอ้ของเล่นเด็กมันก็ของเล่นเด็กใช่ไหมแต่บางทีเห็นปะเบเบเราเล่น
นะ
เดี๋ยวนี้เบ
คนซื้อจริงๆก็คือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ด้วยที่แบบเราอยาก nostalgia แบบเด็กๆเนอะ
นะ
ว่าแบบความฝันในวัยเด็กเราแบบอยากเล่นของเล่นอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้ซื้อตอนเด็กเนี่ยโอ้เข้าใจเลยตอนเด็กนี่พี่ผมมีเบเบดผมไม่มีของตัวเอง
ไม่ได้ซื้อใช่ อ่า
ดูพี่เล่นโตขึ้นมาซื้อยับเลย
ไม่อยากจะบอก ใช่จริงๆตอนเด็กคือเราได้ซื้อแบบพวกของสมมติไงของจีนแดงอะเนอะใช่ถูกๆหน่อยอันละ30
นะ
50แต่ก็นั่นแหละเล่นไม่ได้เท่าไหร่
พอเราโตมาแล้วก็มีกำลัง support เราก็ซื้อของแท้นะ
โอ้พอเราเล่นแล้วมันรู้สึกแบบกลับไปแบบเป็นเด็กอีกครั้งใช่ครับผม
อย่างนี้แปลว่าไอ้บริษัทที่พี่เข้ามาที่มาทำเนี่ยเพราะว่าความชอบในวัยเด็ก
ถูกต้องครับเพราะว่าตอนสมัครก็แบบเป็น passion แหละพูดง่ายว่ามันเป็น passion ที่แบบเราชอบการ์ตูนเด็กอะเนอะพวกของเล่นเด็กอยู่แล้วเราก็แบบเข้าใจตัวละครหรือว่าตัวสินค้าระดับหนึ่งแล้วเพราะเราก็พูดกันตรงๆเราก็ลูกค้าบริษัทอยู่แล้ว
นะ ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อถ้าปีนี้31แล้วครับ
31แล้วว่าอายุเท่าพี่ชายผมเลย พี่ชายผมอายุ31เหมือนกัน
อ๋อ
ห่างกัน 3-4 ปีครับ
อืมครับ
พี่เติบโตมากับการ์ตูนเรื่องอะไร
ก็โตกับมาพวกน้าต่อยเนอะพวกน้าต่อยใช่ก็หลายเรื่องเลยทั้งแบบดราก้อนบอลเอยอาราเล่แต่ส่วนตัวผมเป็นคนชอบพวกแบบไอ้มดแดงไรเดอร์ใช่ก็คือถ้าโตมาโตกับม้วนวิดีโอวิดีโอสแควร์อะไรเงี้ยก็ชอบแบบไอ้มดแดงขบวนการห้าสีอุลตร้าแมนเนี่ยชอบฮีโร่อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ใช่ ไอ้มดแดง พี่ชอบไอ้พวกคาเมนไรเดอร์พี่ชอบตัวอะไรสุด
ถ้าชอบสุดชอบแบล็คคาเมนไรเดอร์แบล็คครับผมโชวะใช่ดูแล้วแบบชอบมากตัวสีดำเท่เหลือเกิน
แล้วคือคาเมนไรเดอร์มันจะต้องมีการแบ่งเป็นยุคด้วยนะแบบยุคนี้จะมีอะไร
ใช่ใช่ครับก็ตอนยุคปัจจุบันก็เป็นเรวะ
อ่า
เพราะว่าญี่ปุ่นเขาแบ่งยุคปีตามสมัยของจักรพรรดิญี่ปุ่นเนอะ ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ดูรู้เยอะมากแล้วนะ
มีความรู้ที่แบบบางทีต้องบอกลูกค้าใช่เพราะว่ามันแบ่งตามยุคอย่างเงี้ยลูกค้าแบบอยากได้ตัวนี้ยุคนี้จังเลยมีไหมอุลตร้าแมนยุคโชวะอะไรเงี้ย
มันเลยเป็น insight ที่ทำให้เราต้องรู้ด้วยว้าว
อ่าใช่ใช่แบบ
บางทีพอเราเป็นคนขายอ่ะเราต้องตอบได้ประมาณหนึ่งด้วยนะเช่นแบบว่าโอ้ยลูกถ้าลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยกูรู้ดีกว่าคนขายกว่ามันจะแบบ
ใช่ครับผม ใช่มันก็ยากแล้วเอ๊ะทำไมคุณไม่รู้อะคุณมาขายของได้ไงเออ
อันนี้มีเทคนิคการสับ ปลาหมึกยังไงครับเนี่ย
คุยไปเพลินไปอันนี้ผมหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆอย่างนี้เพราะปกติปลาหมึกมันเหนียวเนอะ
คือที่ผมเคยกินเนี่ยมันจะเป็นกลมๆแว่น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 อย่างงี้
ใช่อย่างนั้นก็ได้แต่บางทีผมว่าเป็นชิ้นอย่างเงี้ยก็โอเค
อันนี้ปกติถ้าไปร้านตามสั่งเขาไม่ทำแบบนี้ไหม
น่าจะเนอะใช่ไหม
นะอันนี้คือเป็นเทคนิคการสับปลาหมึกเฉพาะของพี่เลย
ผมว่าอันนี้จะเรียกเทคนิคได้ผมเพลินนะ
แต่มันได้นะคือเป็นเทคนิคที่ไม่เคยเห็นน่ะแล้วมันอาจจะเคี้ยวง่ายกว่าโดยที่ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันปลาหมึกมันเป็นวงๆเนี่ยเวลาเราเคี้ยวเราต้องเคี้ยวสองด้านพร้อมกันใช่ไหม
ได้ใช่ ปกติ เพราะปกติเราต้องถอดกระดูกก่อนเนอะใช่ไหมถอดกระดูกก่อนแล้วก็เอาพวกเครื่องในออกมานิดนึง
อันนี้พวกเครื่องใน
ใช่
ปกติเขากินกันไหม
แล้วแต่ตัวครับแต่จริงๆเพราะผมไม่ชำนาญเหมือนกันก็เลยกะว่าเอาออกก่อนดีกว่าเพื่อความง่ายดีกว่า
แล้วบางคนจะไม่ชอบปลาหมึกเพราะว่ารู้สึกมันเคี้ยวยากเพราะเราต้องเคี้ยวทีหนึ่งสองด้านไงแต่ของพี่ถ้าหั่นตรงกลางทิ้งปุ๊บมันกลายเป็นแผ่นนะ
ใช่เคี้ยวยาก ถูกต้อง ใช่เป็นแผ่นด้วยใช่ก็เลยทำให้แบบคนที่แบบอาจจะกินก็สามารถแบบหั่นแบ่งได้อีกทีหนึ่งสมมุติถ้าเราอยากจะแบบเล็กๆอีกทีหนึ่งเนอะพูดง่ายมั่ว
อันนี้เขาดูมี skill marketing จริงนะคือแบบเวลาพูดโยนอะไรไปเขาตอบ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 แล้วต่อยอดให้ด้วยนะ
ๆมันเป็นความเคยชินไปแล้ว
เป็นความเคยชินจริงพูดเก่งที่สุดในรายการนี้แหละ
ใช่ครับ อ๋อจริงเหรอ
อ๋อสรุปคือพี่จะใส่แครอทด้วยอ่ะ
ไม่นะน้อง เห็นว่าเพราะว่าเราไม่มีหลายอย่างเหมือนกันอย่างเช่นกระเทียมผมก็เลยอาศัยแครอทสักนิดสักหน่อยพอเป็นกระใส
โอเค ปกติพี่กินแบบใส่ไหมแครอท
ส่วนตัวเป็นคนชอบกินแครอท
โอ
ก็เลยจะใส่ไปหน่อยแล้วกัน
้ นี่วิธีหั่นคือต้องหั่นเป็นแบบ
ที่จริงอะมันต้องหั่นให้เล็กกว่านี้แต่พอดีตื่นเต้นนิดนึงก็เลยแบบหั่นแบบเยอะไปหน่อยแต่ก็นิดเดียวก็ได้อะไม่เป็นไรไม่สวยเน้นกินได้
<laughs> เน้นกินได้นะ
ใช่มีช่วงหนึ่งก็คือแบบทำให้แฟนกินทุกวันอะไรเงี้ย
เมนูนี้
ไม่หมายถึงว่ากับข้าวกับปลาแต่
อ๋องั้นแปลว่าปกติอยู่ที่บ้านคือเราเป็นคนทำข้าวให้แฟนกิน
สลับกันแต่ช่วงนั้นนะแต่ช่วงนี้พอดีแบบทำงานหนัก
งานเยอะ
ใช่มันก็เลย
แต่ผมว่าเป็นคู่ที่น่ารักนะคือแบบว่าการที่เราทำอะไรให้กันทั้งคู่อ่ะมันดูไม่ได้เป็นหน้าที่ชัดเจนแบบคุณต้องทำข้าวเท่านั้นเราต้องหาตังค์เท่านั้นอะไรเงี้ยอันนี้มันมีความแบบผสมผสานเนาะ
ใช่เขา อ่าใช่ใช่ใช่ ก็ช่วยกันได้เท่าที่ช่วยเรียกว่าปกติดีกว่าสำหรับคู่รักเนอะแต่ว่าที่จริงนะช่วงหลังๆผมงานเยอะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเขาเนี่ยเขาก็มาทำขายเทียนเต็มตัว
แต่เราก็ยังมาช่วยนะเนี่ย ในวันหยุด
ก็ถามว่าใช่ไหมมันก็ใช่แหละว่าพยายามเพราะว่าไม่อยากให้เขารู้สึกแบบว่าแบบไม่มีใครช่วยเขาอะไรเงี้ยแม่ผมก็สอนว่าเป็นคู่ชีวิตกันเนอะหมายถึงว่าคู่รักกันอ่ะถ้ามันช่วยกันได้ก็ควรช่วยดีกว่า
แม่ดีนะตั้งแต่เทคนิคการกินผักถึงเทคนิคชีวิตคู่อันนี้ใช้เสร็จแล้วไหมครับเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมเอาไปคืนดีกว่า
เอาได้โอเค
เอาเขียงมาคืนครับวางไว้นี่นะ ขอบมากนะครับ ช่องเราอะไรก็ได้อะ
ก็ตั้งไฟให้กระทะร้อนนะครับอันดับหนึ่งเลยแล้วก็อย่าให้มีน้ำ
นี่คือเครื่องทั้งหมดนะครับโหจานเดียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นะไม่เป็นไร สูตรมั่วๆแต่อร่อย
อร่อยชัวร์นะครับ
หวังว่าให้อร่อยนะ <laughs> โอเคใส่น้ำมันไปก่อนไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเราเป็นสูตรแห้งเนาะเดี๋ยวเราลงเนื้อหมูก่อนที่จริงมันต้องมีกระเทียมถ้าโดยปกตินะ
เพราะอะไรครับ
มันเพิ่มกลิ่นอยู่แล้วรสชาติอยู่แล้วกระเทียมแต่ไม่เป็นไรโอเค
โอ้กลิ่นหอมเลยหอมหอมน้ำมัน
ใช่ ขอน้ำมัน
ปกติพี่ปรุงอะไรเพิ่มเติมไหม
ที่จริงแล้วก็จะมีพวกแบบว่าซอสฝาเขียวอะไรเงี้ย
รอ
ใช่ครับ
ทำน้ำจิ้มสุกี้ต้องใช้ซอสฝาเขียวด้วยเหรอ
มันเพิ่มความหอม
ได้ครับเดี๋ยวผมไปหาซอสฝาเขียวมาให้เดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรออันนี้สูตรก็คือไปเรื่อยนะฮะ
คุณพี่ครับขอโทษนะครับมีซอสฝาเขียวไหมครับอ๋อ อ๋ออันนี้ผมขอหยอดสักสองสามหยอดนะครับขอบคุณมากครับคนไทยน่ารัก <laughs> มากินได้นะครับตรงร้านตรงนี้ก็คือจะอยู่ตรงข้างๆยูเนียนมอลล์นะครับนี่
โอ้
อยากได้เราก็ต้องได้ฝาเขียว
อ่า อันนี้คือมันจะเป็นปกติใช่ไหมเราก็ใส่นิดนึง
ทำไมคือน้ำจิ้มสุกี้มันก็ปรุงมาแล้วทำไมพี่ถึงต้องใส่ซอสฝาเขียวครับ
ตามที่บอกเราเพิ่มความหอมด้วยรสชาติระดับหนึ่งสุกี้อ่ะมันก็ใช่มันกลมกล่อมระดับหนึ่งแหละแต่หมายถึงว่าบางทีแล้วมันขาดรสเค็ม หรือว่ากลิ่นหอมๆเนี่ยมันขาดไป
นะเพราะสุกี้มันจะออกหวานนะ
ออกหวานเปรี้ยวๆเนอะใช่แล้วก็ใส่ตรงนี้มาตัดระดับหนึ่ง
นะ ว้าวโอ
เนื้อเริ่มสุก้แล้ว
น่ากินเลย
พอเนื้อเริ่มสุกแล้วก็ใส่เป็นผักบุ้ง
นี่
นี่
โหน่ากินว่ะกินไอ้พวกไอ้กลิ่นฝาเขียวอ่ะ
กิน ใช่เห็นไหมกินฝาเขียวมันจะชู
มันอย่างที่พี่บอกจริงคือกลิ่นฝาเขียวมันทำให้ทำให้รู้สึกอยากกินอ่ะ
มาระดับหนึ่งใช่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเอาจริงรู้สึกหั่นใหญ่ไปไหม
หมายถึงอะไร
ไอ้ไม่ถึงผักบุ้ง
อ๋อ
ไม่ทำกับข้าวนานก็เลยแบบ
อ๋อเพราะช่วงนี้งานหนัก
มันนานแล้วแหละสักพักหนึ่งที่จริงถามว่าไม่ทำนานไหมนานมากเพราะว่ามันก็เหนื่อยกับมันจากทำงานนะนี่อย่างที่เห็นอันนี้คือที่เราหั่น
เนาะ
ไอ้นั่นใช่ไหมเราหั่นแผ่นนี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วเนี่ยธรรมดา
นี่เคี้ยวง่ายเลย อ๋อเอาพี่ผสมเหรอ
ผสมไปเลย
อ๋อมีหลายแบบ
นะมีหลายแบบจะได้แบบหลาย texture ใช่เสร็จแล้วลงผักกาดขาว
หลาย texture นะ การเรียงลำดับผักแบบนี้มีเหตุ
มั่วซั่วไปสุดๆ
มั่วซั่ว <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลอะไร
ที่จริงอะผักอะลงทีหลังเนื้ออยู่แล้วปกติแต่ว่าลงผักบุ้งก่อนเพราะว่าผักบุ้งอะกินแบบไปเปื่อยๆมันจะอร่อยกว่าในส่วนตัวผมอะนะ
อ๋อ จริงๆ
ใช่ว่าบางคนก็แบบชอบกินกรอบ
แต่บางคนเขาไม่ชอบก้านผักบุ้งนะ
ๆใช่
ถ้ามันนิ่มเขาจะกินง่ายขึ้นนะ
ถูกต้องแล้วก็ก้านผักบุ้งเนี่ยอยู่ที่คนทำจริงๆอย่างแม่ผมเนี่ยอีกแล้ว <laughs> แม่ผมทำกับข้าวอร่อยมากก็ดูไซส์ผมดิ <laughs> แม่ก็แบบเมื่อไหร่จะผอมแม่กลับบ้านไปแม่ก็
แม่ทำข้าวเยอะนะ
ใช่แบบกินอะไรมาหรือยังนู่นนี่นั่นทำอร่อย
เหมือนแม่ผมเลยกลับไปบ้านคือจะซื้อของหรือไม่ก็ทำมาเยอะมากนะ
ประเคนอ่ะใช่แม่เราอะรักเราอยู่แล้วเขาอยากให้เราแบบกินของอร่อยอร่อยรู้แหละว่าลูกไปทำงานเหนื่อยมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แม่หนีเที่ยว <laughs> แม่พี่ชายกับพี่สะใภ้พาไปญี่ปุ่นตอนนี้ใช่
เนาะ แม่ไปเที่ยวไหนครับ อ๋อ โอเค แต่คือรู้สึกว่าพี่แบบมีความยึดโยงกับแม่ในหลายๆเรื่องนะ
มันเราผ่านเหตุการณ์อะไรมาเยอะมากกว่าตอนเด็กเราก็แทบเป็นเด็กไม่ดีอะพูดง่ายๆมันไม่ใช่เกเรแบบว่าไปเฮลกับเพื่อนนะแต่เราแค่แบบเรียนไม่ดีแบบว่า
อ๋อตอนเด็กเกเร เรียนไม่เก่งอะไรอย่างงี้
ใช่เรียนไม่เก่งเลยแล้วก็การบ้านไม่ทำงานค้างเพียบ
โอ้ทำไมเหมือนกันเลย <laughs> ผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้แปลว่าเราเคยมีช่วงที่แบบว่าเอ้ยเคลียร์ใจกับแม่ว่าเราจะกลับมาดีแล้วอะไรอย่างงี้
<laughs> โอ้บ่อยเรียกว่าแทบทุกช่วงอายุ
ทุกช่วงอายุมีการเคลียร์ใจ
ตั้งแต่ประถมยันมัธยมมหาลัยที่จริงแต่ทำงานก็มีตอนมาทำงานเพราะว่าจริงอ่ะกว่าจะมาเป็น marketing นี่ผมผ่านมา 4-5 งานนะ
หรอพี่ทำงานอะไรมาบ้างครับ
ถ้างานแรกผมเลยผมเป็นrotomation artist
มันคืออะไรอ่ะครับ
rotomation artist ก็คือการที่นำตัวโมเดล 3D ในบางฉากที่แบบว่าคนมันแสดงไม่ได้เนอะก็คือเอาตัว 3D เนี้ยไปเข้าไปในฉากเพื่อให้ตัวโมเดลมันสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้
โอ้
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องแบบKingsman ก็ได้ Kingsman 2 ภาค
อ่า
2 ที่จะมีแบบไอตัวร้ายเป็นแขนเหล็กใช่ไหม
อ่า
อันนั้นอ่ะก็คือเขาต้องเป็นแขนเหล็กใช่ป่ะแต่ของคนจริงๆตอนใส่ชุดอ่ะก็คือแบบเป็นมือพาดหลังนี้
อ่าฮะ
พอไปใส่โมเดล 3D ปุ๊บมันจะไปใส่เอฟเฟกต์ได้
อ่าซึ่งงานของพี่คือปั้น 3D ตัวนี้เหรอ
ด้วยแต่ตอนนั้นคือผมเพิ่งเข้าไปเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วกันนะตอนนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยกับงานสายตรง
แปลว่าพี่เรียนสาย art มา
digital art มอรังสิต
อ้าว
ใช่แต่
แต่งานพวกนี้มันกินแรงชีวิตนะ
โอ้สายนี้กินแรงชีวิตแล้วก็แข่งกันอุอุเอ้า
โอ้โอ้อ้าวอ้าวผสมฝาไปซะหน่อย
โอ้ อันนี้ไม่ใช่สูตรอันนี้ไม่ใช่สูตรพิเศษ
ฝาไปหน่อย
ใส่ลงไปก่อน
นี่ต้องใส่เยอะแค่ไหนครับน้ำจิ้ม
ที่จริงแล้วแต่ความชอบดีกว่าถ้าชอบคลุกคลิกก็ใส่นิดนึง
แต่อันนี้พี่ใส่ไม่เยอะนะใส่ประมาณแบบ4 ปืด
ใช่ไม่มันต้องคลุกเขาก่อน
อ๋อคลุกแล้วเดี๋ยวใส่เพิ่ม
ดูอีกทีหนึ่งก็จบสาย art มาเลยผมเป็นพวกแบบกลางๆมากกว่าไม่ได้เก่งดีเลิศ
อืม ฮะ
แล้วก็งานในวงการก็หนักๆอยู่ก็เลยแบบว่าผันตัวดีกว่า
งานที่2คือไปทำอะไรต่อ
ไปเป็นคนดูแลฐานของคิสเนียรู้จักคิสเนียไหม
คืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
คิสเนียเป็นสนามเด็กเล่นในร่มตรงพารากอนเคยเห็นไอหัวเครื่องบินไหมแอร์เอเชียนั่นแหละครับเคยเป็นที่ตั้งของคิสเนีย
อ่า อ๋อเราไปดูแล
ก็เป็นคนดูแลฐานตอนนั้นเพราะตอนนั้นแบบว่าเหนื่อยจากงานก็แบบงานอะไรก็ได้ว่าที่ฉัน
ลองทำดูก่อน
เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเข้ากับเด็กได้ดี
โหนี่ใส่เส้นเยอะเหมือนกันเนี่ย
อีกแล้วเพลินเพลินอีกแล้วไม่เป็นไรเครื่องเราเยอะไง
อ่าโอเค
เราก็ไปดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ปกติพี่กินเส้นเยอะขนาดนี้ไหม
โอ้กินกาแฟอย่างเงี้ยสองคน
อ๋อ
ก็ใส่เยอะ
โอเคโอเคอ่ะแล้วงานที่3ทำอะไรครับ
งานที่3ไปเป็น game master ครับของเกมออดิชั่น
ก็คือเป็น GM เพราะงั้นโอ้ว้าว
เป็น GM ใช่เป็น GM ใช่
อันนี้นานยัง
4-5 ปีแล้วเราทำแล้วก็โอเคแหละแต่หมายถึงว่าก็ข้างในเขาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เลยออกมา
แล้วสุดท้ายก็เลยมาจบที่งานที่4
ก็ยังนะไปต่ออีกงานหนึ่ง
อีกงานหนึ่งคืออะไรครับ
เป็น call center ของธนาคารสีหนึ่ง
คือสายนั้นไม่ต้องเรียนจบมาตรงสายอะไรอย่างนี้
ใช่ครับตอนนั้นเขาประกาศก็คือสายไหนก็ได้แค่แบบว่าแต่ผมก็ถือว่าตรงระดับหนึ่งนะเพราะว่าตอนไปดูแลเด็กไงก็ถือว่าเป็นพวกแบบดูแลลูกค้า customer service
อ่า อ่ายิ่งดูแลเด็กเนี่ยมันยากกว่าดูแลผู้ใหญ่นะ
มาคนละแบบเลยก็เข้าไปอยู่ตอนนั้นก็โอเคแหละแต่พอโควิดเข้ามาโหถือว่าเป็นหนักของทุกคนจริงๆนะ
เพราะอะไรอ่ะ
คือตอนนั้นผมก็ดูแลลูกค้าที่เขาแบบทั่วไปด้วยกับดูแลสินเชื่อรถยนต์
อืม อืม อ่า
ลูกค้าหลายท่านอ่ะเขาแบบมันเกิดหนี้อ่ะเนอะ
อ่า
บางทีเขาก็ไม่ไหวเพราะตอนโควิดใช่ไหมทุกคนแบบว่างานมันก็
อืมไม่มีเงิน
เราเจอคนที่เขาแบบร้องไห้ทุกวันอ่ะขอร้องให้แบบช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็น
โอ้
part ที่แบบก็ถือว่าหนักไปสำหรับผมแล้วตอนนั้นเหมือนว่าเรารับรองรับอารมณ์ลบของคนนะเนอะ
อืม อืมก็คือเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเดือนหรืออะไรเลยแต่ว่าเราต้องรองรับอารมณ์คนแล้วแบบ
ด้วย ซึ่งพอเราอยู่ตรงนั้นนานๆเราก็ไม่ค่อยไหวก็ถือว่าเรา fade ตัวออกมาดีกว่า
อืม
โอเคก็เลยออกมาก็มาถึงปัจจุบันนี้แหละก็ได้มางานนี้
ก็เลยเป็นที่ปัจจุบัน
ใช่ไปที่ปัจจุบันเพราะว่าก็ด้วย passion เลยว่าชอบของเล่นชอบพวกการ์ตูน
ที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ
เพิ่ง2 ปีเอง
แล้วคิดว่าเป็นงานที่ใช่เลยไหม
ตอนนี้ก็พยายามอยู่นะว่ามันก็ยังแบบว่ามีบางส่วนที่ผมยังไม่ค่อยดีก็พยายามปรับตัวอยู่เพื่อนที่ทำงานดีอะไรเงี้ย
นะ อ่า
ใช่ครับ
ได้เห็นของ Official ก่อนคนอื่นเลย
ด้วยใช่
นี่คือเสร็จแล้วเอาขอจานหน่อยเป็นกะละมังแล้วละมั้ง
ใช่ครับ ก็เลยบอกว่าชีวิตคนเราบางทีก็มีเรื่องหลายเรื่องเนอะใช่ผมเข้าใจแหละ
เผื่อต้องการซ่อม เนาะ ไปหลายงานจริงๆแล้วในทั้งหมด5งานพี่ว่างานนี้ชอบสุดไหม
ใช่ก็ ผมว่ามันโอเคสุดมาลงตัวสุด
นะมันลงตัว
มากกว่าในที่ทำมาเพราะว่าที่ทำมาแรกๆก็หลายๆอย่างมันก็ไม่ค่อยลงตัวอย่างเช่นแบบงานดูแลเด็กอย่างเงี้ย6 วันต่อสัปดาห์
โอ้นะ
ใช่
มันก็หนักไป
เวลาเข้าห้างอย่างเงี้ยอย่างอื่นก็นั่นแหละครับตามนั้นจริงๆคนช้าๆอย่างเรามันดีตรงที่แบบความอดทนเราสูงไง
โหนี่มันคาซามิเบิร์ด
<laughs> ถูกต้อง
โหดูดีดูดี
เอาจริงนะไม่ได้ทำกับข้าวนานมาก
ครับ
<chuckles>
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้รื้อฟื้น skill
ใช่
โอเคอ้าวแล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับกับสุกี้ของพี่นะครับนี่
สุกี้แห้ง
ตั้งชื่อเมนูเป็นชื่อตัวเองก็ได้ครับให้พี่พูดทีหนึ่ง้
โอ สุกี้ รวมของชอบหลังเลิกงานเอ
อ้าวโอ้โหดีนะสุกี้รวมของชอบหลังเลิกงานนะ แปลว่าเดี๋ยวไม่ต้องลงไปช่วยแฟนขายแล้ว
ไม่ต้องลงไปสิ <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้
โอเคแต่จุดเด่นของอันนี้ก็คือเครื่องเนาะมันจะเป็นหมูที่ผสมกับปลาหมึกซึ่งไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนนะ
ใช่ ปลาหมึกใช่ ก็เนี่ยเห็นแบบเป็นความชอบล้วนๆเลย
โอเคมีอะไรก็ใส่หลังเลิกงานของจริงนะ
ใช่ บางทีเหนื่อยๆมาก็มีอะไรในตู้เย็นนะทำสุกี้ใช
แล้วก็ นะก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น้ำสุกี้เข้าไปมันเป็นเมนูที่ง่ายนะ
่ ต้อง
คือเราไม่จำเป็นต้องปรุงเป็นก็ได้ที่จริงเราแค่ใส่สุกี้เข้าไปอย่างที่ชอบเนาะเดี๋ยวลองกิน
ใส่ ถามว่าปรุง แต่จะอร่อยไหม
เฮ้ยมันต้องอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยแหละ
นี่
นี่หมูเนี่ยหั่นเนี่ย ก็
นี่นะให้ feel หลังเลิกงาน
อ่า เนี่ยไม่ต้องดีใจจะทำข้าวอร่อย
อร่อยครับ อร่อยเนี่ยแล้วปลาหมึกอย่างที่พี่บอกมันเคี้ยวง่าย
<laughs> ใช่ปลาหมึกดีด้วยใช่แต่นั่นแหละงานไปหน่อยก็เลยหด
เพราะว่าเราคุยกันมันเกิน
อืมเออ
อร่อยอร่อย ดีนะ
ดี
บางทีเรากินเมนูง่ายๆอย่างนี้มันหายเหนื่อยเลยนะ
ใช่แบบแต่บางทีอะ <chuckles> เหนื่อยมากก็นั่นแหละ <chuckles> ทำไม่ไหวแต่เมื่อกี้นี้ข้าวอร่อยแค่นั้นแหละพอกับข้าวอร่อยอร่อยเราก็รู้สึกเรามีแรงทำงาน อืม อร่อย
เส้นมันแบบขลุกขลิกหน่อยๆนะแบบแฉะๆแฉะๆนิดนึงมันจะไม่แห้งแบบแห้งเลยนะปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกินปลาหมึกนะ
ใช่นี่แหละผมชอบอย่างนี้ อืม
แต่เนี้ยปลาหมึกอร่อยนะ
ปลาหมึกอ่ะที่จริงมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่แต่ผมน่ะทำลวกๆแหละ
ที่จริงปลาหมึกมันต้องทำอะไรอีกครับ
ถ้าเป็นปลาหมึกใหญ่มากๆเนอะถ้าล้างแบบเอาล้างแบบจริงๆอ่ะบางคนเขาใช้เกลือด้วยอะไรอย่างเงี้ยน็อกน้ำแข็งอ่ะน็อกน้ำแข็งที่ว่าไม่ให้มันหดเล็กเกินไป
ถ้าน็อกน้ำแข็งจะทำให้ปลาหมึกไม่เล็กลงเหรอ
ถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยครูพักรักจำมา
ก็
จากหลายที่ <chuckles>
เดี๋ยวให้ช่องคอมเมนต์บอกกันแล้วกันจริงว่า
ให้เขาคอมเมนต์มากันถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำกับข้าวอร่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับรสมือคุณแม่นะ เพราะว่าถ้าเรากินของอร่อยอร่อยตั้งแต่เด็กเราจะรู้ว่าของอร่อยอ่ะมันเป็นยังไงใช่แล้วพอเราทำอ่ะเอ๊ะรสชาติไม่เหมือนที่แม่เราทำเลย
ยังไงครับ เป็นยังไง
ถ้าสมมติเราได้ standard ตรงนั้นมามันก็จะแบบเราทำกับข้าวอร่อย
งั้นพวกเราถือว่าโชคดีที่มีแม่ทำข้าวอร่อย
ถูกต้อง
แม่บางคนก็ทำข้าวไม่เป็นนะ
เราก็ว่าไม่ได้ใช่แต่บางคนอ่ะทำไม่เป็นแต่พอฝึกอ่ะเขาทำอร่อยมากนะอย่างแม่ยายผมตอนนี้แม่ยายผมอยู่เชียงใหม่ตอนแรกเขาก็ทำร้านพวกถ่ายเอกสารแต่พอช่วงโควิดอ่ะร้านถ่ายเอกสารไม่ค่อยดี
อืม
เขาเลยหันมาทำพวกข้าวกล่อง
อืม
เขาก็ฝึกทำผมไปเจอแม่ยายประมาณกี่ปีที่แล้วไม่รู้นะไปกินของแม่ยายอร่อยมากเป็นพวกข้าวกล่องพวกไก่ทอดพวกข้าวปั้นอ่ะอุดหนุนได้นะครับเด็กมชแล้วมีกลุ่มใน Facebook อยู่ <laughs> กลัวแม่กบถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ชื่อร้านว่าอะไรครับ
น้ำจิ้มเนี่ยว่าบางคนชอบก็ใส่น้ำจิ้มเพิ่มได้แต่อันเนี้ยผมว่าโอเคแล้วสำหรับเรามันกำลังได้ที่เลย
อืมนะ เอามาทำอะไรนะ
อ๋อ tie-in นิดนึง
tie-in เหมือนมีลูกค้า <laughs> นี่พันท้ายเข้าได้นะครับ
น่าลองหมายถึงว่าถ้วยนี้เราทำอะไรคิดออกแล้วเราก็ลองดูว่าเราเพิ่มน้ำจิ้มสุกี้อะไรอร่อยบ้าง
อืม
<laughs> ขายของ
อันนี้เป็นสูตรอะไรครับ
อันนี้สูตรนะฮะ
สูตรหมูกระทะ คือน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะมันต่างกันยังไงใช่ไหม
นั่นน่ะดิผมว่าน่าจะพอด้วยส่วนผสมมากกว่าองค์ประกอบข้างในมันน่าจะต่างกัน
น่าจะเหมาะกับไอหมูกระทะมากกว่าเนอะ
ใช่ใช่อ่ะ
นี่
สมมติหมูเราจิ้มตัวนี้ เขาเน้นเปรี้ยวเหมือนเน้นเปรี้ยวนะ
อันนี้พอจิ้มอันนี้นะให้ feel เหมือนกินหมูกระทะ
ใช่เหมือนเลย
เออ
<laughs> เหมือนจริงตามสูตรจริงเลย
เออ เออมันต่างกันจริงๆนะน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งกับน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะ
ใช่ใช่ โอ้นี่เปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวนำเลย
เอาจริงผมว่ามันแทบจะเป็นคนละน้ำจิ้มกันด้วยซ้ำไปรสชาติไม่เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดีกว่าน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิม
ใช่ใช่คนละสไตล์เลย อ่าใช่
feel แบบ MK งั้นอ่ะ นี่ลองน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมมั่ง
อันนี้จะเป็นเปรี้ยวกับเค็ม
เอาจริงมันไม่เหมือนเลยอ่ะไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไม่เหมือนกันเลยอันนี้จะเน้นเต้าเจี้ยวมันจะมีความเค็มของเต้าเจี้ยวแต่เปรี้ยวยังอยู่เปรี้ยวเปรี้ยวเกือบทุกสูตรเลย
เปรี้ยว แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบใช่
ซึ่งผมว่ากินแบบนี้ก็ดีนะแบบลองจิ้มหลายๆแบบอย่างเงี้ยไม่เคยคิดว่าจะกินแบบนี้มาก่อน
ใช่ <laughs> แต่ผมว่าไอ้แบบดั้งเดิมมันกินกับสุกี้น้ำน่าจะอร่อย
จริงจริง
ผมว่ามันต้องเอาน้ำมาเจือจางเพราะอันนี้มันเข้มแบบ
จริง รสมันจัดนะ
ใช่รสจัดมากผมชอบความแบบว่าเรียวๆของเราตอนนี้มากเลย
ซึ่งปกติตั้งแต่ทำรายการนี้มาไม่มีคนทำข้าวคนไหนนั่งกินต่อเลยนะผมบอกว่ากินด้วยกันไหมครับโอ้แบบเขาจะเขินไงของพี่คือมาต่อ
<laughs> จริงเหรอ อ๋อ
<laughs> ประทับใจมาก
ก็ ผมว่าอย่างไหนก็สุดก็สุดไปเลยไง
นะไว้สุดไว้สุด
ใช่ โอ้ หมดแล้ว
หมด โอ้
ผมว่าผมหิวแหละ
หมดไปเรียบร้อย
<laughs> ผมว่าผมหิว
เฮ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยมากโอ้วันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่มาทำให้กินเนาะขอบคุณพี่มากนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณพี่มากจริงครับ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นคนแรกที่มานั่งกินด้วยกัน <laughs> ถ้าไม่มานั่งกินด้วยผมจะไม่ได้อะไรแบบนี้ที่แบบมาจิ้มเพิ่มอะไรเงี้ยว้าวนะ
อ๋อ มาจิ้มเพิ่ม ก็โอเค
เอาไมค์คืนก่อน เดี๋ยวไมค์ติดไปด้วยโอเค
<laughs> เกือบจะเนียนไปแล้ว โอเคขอบคุณมากครับเลยครับ
<laughs> สวัสดีครับขอบคุณมากครับ พี่เขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากเลยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายมันวกกลับมาเรื่องเดิมเป็นไงไอ้เรื่องการทำอาหารเนี่ยแม่งคือการทำเพื่อให้ใครสักคนกินอ่ะอย่างที่เขาเล่าว่าตอนนี้กินผักได้เพราะว่าอะไรตอนเด็กแม่ทำข้าวให้กินที่พยายามจะใส่ผักเข้ามาพยายามจะบดผักเข้ามาให้เล็กๆอะไรเงี้ยจนเขากินผักได้อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วทำไมแม่ถึงพยายาม บดผักเพื่อให้เด็กคนหนึ่งกินเพราะว่าอะไรมันความรักทั้งนั้นเนอะไหมมันสร้างเมนูแบบนี้ขึ้นมาทำให้เขาเติบโตขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาก็เป็นคนที่มอบความรักต่อด้วยการทำอาหารให้แฟนกินต่อเงี้ยแม้มันความรักที่จะทำอาหารให้อร่อยเนี่ยมันส่งต่อกันเป็นรุ่นต่อรุ่นนะมันทำให้ความอร่อยเหล่านี้มันไม่ได้หาเจอได้แค่ในร้านอาหารนะแต่ว่ามันหาเจอได้จากทุกคนจริงๆที่มีประสบการณ์การกินแบบไหนมาผมชอบคำหนึ่งมากก็คือเรื่องของที่เรารู้ได้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยเนี่ยเรามีบรรทัดฐานของแม่นะแล้วก็เรื่องการเติบโตนะว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งเนี่ยแม่งจะ develop ชีวิตขึ้นมาโตเป็นผู้ใหญ่แบบไหนเนี่ยมันเกิดจากเรื่องตอนเด็กล้วนๆไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูของแม่เขาที่โตขึ้นมายังไงก็ยังพูดถึงเรื่องแม่บ่อยมากบ่อยมากเหมือนผมเลยผมก็ทุกวันนี้ไม่ว่าจะโตยังไงทุกเรื่องเนี่ยมันจะวกกลับไปเรื่องแม่เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ทำให้เราเป็นแบบทุกวันนี้จริงๆนะแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของ passion ความชอบนะในวัยเด็กสุดท้ายแล้วเฮ้ยตอนเด็กเขาชอบดูการ์ตูนชอบของเล่นอะไรเงี้ยโตขึ้นมาเปลี่ยนมา5งานยังไม่ถูกใจมันเจองานที่ถูกใจนั่นคืองานที่เขาชื่นชอบในวัยเด็กนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเรื่องอาชีพสุดท้ายแล้วแม่งสามารถนำพาเราไปในทางที่ถูกที่ควรได้ด้วยความรักยังไงวันนี้รายการใครไม่รู้ทำข้าวให้กินก็ขอลาไปก่อนนะครับ EP ต่อไปถ้าเกิดอยากให้เป็นเมนูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบ้านกูเองด้วยแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับแค่50 บาทกับ Super Thanks นะครับเท่าไหร่ก็ใส่มาเลยนะยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตรงนี้ใช้พลังแห่งความมืดทำให้โต๊ะหายไป
ตบมือ ระวังขวดหล่นเด้อ เนี่ยเอาไปใช้หมดเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะแบบต่อ
เฮ้อนี่เป็นไงโต๊ะหายไปเลย ไปแล้วบ๊ายบาย